ขอโทษนะครับ เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยเพื่อนกลับมาก่อนดิเว้ย
เออเออเดี๋ยวกูไปละ เดี๋ยวไปแล้วนะ
โอเค
โอ้โหเพื่อนมึงชอบของมองเขาขนาดนี้เนี่ย
บ้าบอเจอครั้งแรกใครชอบ
โอ้โหเขาไม่มีแฟนด้วยดิประเด็นเนี่ย
จริงเหรอวะน่ารักขนาดนั้นนะ
โอ้โหพ่อคุณนี่บอกว่าไม่ชอบโอ้ย
ก็เสร็จยังกลับได้แล้วมั้ง
เออเออเดี๋ยวไปเก็บของแป๊บ ปะ
ขอกินข้าวได้ไหม
ฮะ
ขอกินข้าวได้ไหม
เล่นตลกอะไรเนี่ยพูดดีๆดิ
ขอกินข้าวได้ไหม
โหพ่อคุณตอนนั้นบอกไม่ชอบตอนนี้มาขอไอจียังไงเนี่ย
ได้ไหมล่ะครับเพื่อน แหมก็เจอแล้วเจอได้ขอไอจี
อ่ะถ้ากูไม่เห็นมึงเป็นเพื่อนเนี่ยกูไม่ให้มึงแล้วนะ
โอเคครับเพื่อนรัก
มึงยังต้องกินอีกเหรอวะ ก็เออดิ แม่ง
เฮ้ยกูไปเรียนนะเว้ยมีงานที่เรียนละ โอเคครับเดี๋ยวเก็บของก่อนนะ ได้ปะ
ของเรานะคะมีภูมิคุ้มกันบกพร่องซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นเชื้อที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ ซึ่งเชื้อตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าอยู่กับคนใดคนหนึ่งแล้วก็หายไปนอกจากติดต่อได้แบบเนี่ยจากเราไปคนอื่นแล้วนะคะยังสามารถติดต่อได้ทางพันธุกรรมด้วยจากพ่อจากแม่นะคะมายังลูกได้แปลว่าโรคนี้ถ้าเป็นแล้วเนี่ยไม่ได้หายไม่ได้แบบมันสามารถรักษาหายได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเรารักษาไม่หายเนี่ยแล้วเราเกิดมีครรภ์หรือมีลูกนะคะก็สามารถถ่ายทอดออกไปได้อีก
ขอโทษนะ แต่ว่ารีบดาวน์รถเถอะ
เลิกกันซะน้องว่าบ่ต้องทนฝืน ฮอดมื้ออื่นให้อ้ายตื่นมา
เธอคิดว่าเขาโง่เหรอ เขารู้หมดแล้ว เขาเป็นแฟนเธอด้วย เขาไปศึกษามาแล้ว ว่าเราอยู่ด้วยกันได้ เขารักเธอด้วย
เออ งั้นกลับบ้านกัน ความแกทำจะแย่แล้ว